สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการประมวลผลงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า OBEC Award ระดับชาติครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ดิฉันนางสาวฮัสยะห์ มะสาเม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบูเกตตามงมิตรภาพที่ 128 อำเภอจะแอร้อง จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3 ขอนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active teacher ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
ตลอดระยะเวลาการเป็นข้าราชการครูที่ผ่านมา ดิฉันได้ยึดมั่นในหลักการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม จนได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และรางวัล OBEC Award ระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ 11 ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ให้สูงขึ้นนั้น ดิฉันซึ่งมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้พบปัญหาว่า นักเรียนมีจุดอ่อนด้านทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นสาเหตุประการหนึ่งที่ทำให้นักเรียนไม่ประสบความสำเร็จทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เนื่องจากกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ยังไม่กระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกคิด ฝึกปฏิบัติ มีผลต่อทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญและเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ถ้านักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ก็จะช่วยส่งเสริมทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนด้วย และถ้านำมาใช้ได้อย่างถูกต้อง คิดเป็นระบบ ย่อมช่วยให้ผู้เรียนเรียนคณิตศาสตร์ได้ดี จากปัญหาดังกล่าวทำให้ดิฉันได้วางแผนในการแก้ปัญหาทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ โดยการพัฒนาแนวการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ 3R โมเดล ร่วมกับชุดฝึกทักษะคณิตศาสตร์ เรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหารแบบเวทคณิต ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning มุ่งให้ผู้เรียนเป็นผู้มีบทบาทหลักในการเรียนรู้ด้วยตนเอง และสร้างองค์ความรู้ใหม่ มีการกระตุ้นเร่งเร้าให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น และเรียนคณิตศาสตร์อย่างสนุกสนาน และมีความสุขในการเรียนรู้ ทำให้เกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ตลอดจนเชื่อมโยงความรู้นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ดิฉันได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ 3R โมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ที่ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีความสุขทุกการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ 3R โมเดล ดังนี้ R ตัวแรกคือ Repetition คือเน้นย้ำซ้ำทวนความรู้เดิมเพื่อเชื่อมโยงความรู้ใหม่ R ตัวที่ 2 คือ Real World คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน R ตัวที่ 3 คือ Reflection คือการวัดผลและประเมินผล
มุ่งมั่นเป็นครูทำเพื่อเด็ก เพิ่มพูนความรู้ เผยแพร่ผลงาน พร้อมเป็นต้นแบบสุภาพชน ทำงานให้เต็มที่และเต็มความสามารถเพื่อการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน จนเกิดสัมฤทธิ์ผล เป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พยายามแก้ไขปรับปรุงพัฒนาวิธีการของตนเอง จนประสบผลสำเร็จ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกๆโอกาส ทุกข้อเสนอแนะ และพร้อมที่จะปฏิบัติและนำไปพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณค่ะ